ก็สวัสดีครับผมตอนนี้คุณอยู่กับผม Jeffykung ครับตอนนี้ก็ผมอยู่กับเกม Minecraft เหมือนปกติ หนึ่งจุดเจ็ดจุดสอง
ไม่ชัดเจนดี
ก็จะอยู่กับเพื่อนที่มีชื่อว่าอาร์ตครับผม ก็เป็น skin วันนี้ฮะเขาไม่มีไมค์ skin ชื่อว่าเออลินาโตะแปดเก้าเจ็ดเก้านะ ก็ skin เป็น skin นะใครก็ได้ ก็อันนี้ก็จะมาเริ่มต้นชีวิตครั้งแรกใน Minecraft ครับผม อย่างแรกอะที่คนจะรู้ก็คือตัดไม้ มาตัดเลย เอาเอาเอาที่ขุดมาจากไหนวะ เสกปะเนี่ย เอาช่างมันเถอะครับไหม ก็จะไม่พูดอะไรมาก ตัดไม้ตามภาษา ภาษาคน คนถ่ายคลิปทั่วไป ครับผม ก็ตัดมันไปเรื่อย จนกว่าจะแบบ ไม่มีจนกว่าเลย ตัดไม้ก่อน วันนี้จะสร้างบ้านแบบไหนดี อืม สร้างบ้านตรงไหนดี ลองสร้างบ้านแบบอยู่ในถ้ำดีไหม ไม่ดีมั้ง เฮ้ยลองดูลองดู ไม่รู้ดิ ไปไปหาที่สร้างบ้านกัน เจอหมาด้วย เอาดอกไม้ไปเก็บ เอาไปตกแต่งบ้านดีกว่า เอาไปทำเพื่ออะไรเนี่ย ไป เอาอยู่ไหนวะ หลงกันง่ายนะ ปลาแบบเนี้ย หายากด้วย อาร์ตนายอยู่ไหนอะ ไหนวะ อยู่ไหน
เฮ้ยที่ที่ลาวาด้วยซ้ำน้ำตกลาวา
เออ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 ตัวอะไรต่อยวะ อ๋อ นี่ไงเจอละ เอาข้าววัวและเอาเนื้อวัวไปกิน ก็ทำแปรรูปก่อนแล้วก็ครับ โอเค แล้วก็ทำกิ่งไม้ วางงี้ โอเค ครับที่ตัดไม้ ตามปกติคนทั่วไป เหมือนเดิม มา โอ้ย น่ะไปภูเขานู้นกันไหมน่ะ
แล้วไปภูเขาลาวา
ภูเขานู้นน่ะ
ใช้ไปนั่นดิ
น่ะภูเขาบูนน่ะ
โอ้ย
นั่นไงน่ะตามเรามาดิ
แล้วทำไมฉันไม่ตรงไปน้ำตกลาวา
ถ้าเกิดคุณได้ยินเสียงอะไร ใครพูดนะ ไม่ต้อง ไม่ต้องยุ่งนะ เสียงน้องผมเอง ฆ่า ตอนนี้ก็ฆ่าหมูก่อน เป็นเสบียง เสบียงการเลี้ยงแกะ
ว่าฉันมองทางนู้นดิฉันจะเห็นน้ำตกลาวา
เกี่ยวไหมเนี่ย
เมื่อกี้เราเห็นทางนู้นแล้วเห็นน้ำตกลาวา
ไหนแล้ว อยู่นี่ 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 ตรงไหนวะ นี่ไง นี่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 หลังหลัง เร็ว ไปไปไปบนนี้กัน ตรงนู้นน่าสร้างนะ
อีโค
อุ้ย เดี๋ยวครับที่ขุดก่อน เอาไปทำท็อตเนี่ย อ้าว มาเกินอีก เอาเอาเอาขุดอันผิดอีก โอ้โห เผลอ เออ สร้างบ้านในนี้ดีกว่าไหม ไม่ดีดีกว่าแม่ง แคบ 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 ดูดีๆดิแคบ ลอง ลองมาเป็นลุกเล็กกว่านี้ดิ ยังประมาณตรงนี้มั้ง เนี่ยมันแคบปะ
เป็นเป็นที่หลบฝนได้นะหลบซอมบี้ก็ได้อะ
แต่มันก็น่าสร้างดีนะ
ไม่น่าสร้างเลยครับ
เออ สร้างดีเปล่าวะ แล้วก็ทำ ทำลง ลงไปชั้นล่างๆ ทำลงไปชั้นล่าง แล้วก็ทำเป็นเยอะแยะ เออ เออ เออ
แล้วก็ทำไฟไงอะทำไฟ
โอเค อุ้ย มันก็จะมืดแล้ว
อ้าวมีโพรง
มั้งนะ
ฉันมีโพรงอยู่ข้างบน
จะเนาะ เอ้ย จะมืดหรือยังวะ
มืดแล้ว
ก็จะมืดแล้วนะ โอเค เออไม่มีไม้ปิด ไม้ปิดก็ได้ โอเค ต้องค้าประตูก่อนนะ เดี๋ยวซอมบี้มา หรือพวกม็อบต่างๆ อ้าวปิดทำไมอ่ะ อ๋อ วางพื้น โอเค แล้วก็ วางประตู อันนี้วางวางตะผิงวางตะผิง ตะผิงตะผิง ไม่มีไม่มีไม่พอ มีท็อตไหมทำคอตดิ เร็วรีบปิดรีบปิด เดี๋ยวม็อบมา นี่วางนี่เลยไม้อะวางนี่เลยนี่ตรงเนี้ย เออ วางวางวาง เราก็มีนี่ว่ะ มีแต่ไม่วาง ขี้เกียจ <laughs> โอเค เดี๋ยวพวกม็อบมาไงไม่รู้ นี่ปิดปิดตรงนี้ดิ เนี่ย
ไม่มีไฟอีกแล้ว
ทำท็อตดิทำท็อต นายมีไอ้ไม่ใช่เหรอโคเนี่ยโค หวังว่าคงไม่ทะลุแบงบนนะ เออไม่ทะลุ อ้าว โคหายไปไหนอะท่านน่ะ อ๋อ เก็บไปแล้วใช่ไหม เดี๋ยวทำหีบก่อน โอ้ทำกองทัพด้วนสองไง ไม้ไม่พออ่ะ มีไม้อีกป่ะ มีไม้อีกป่ะ
ที่สาม
อืม มีไม้น้อยอ้ออเอาไม้มาให้ตอนไหนวะเนี่ย <coughs> ถ้าเกิดแหลกนิดนึงก็ไม่ ก็ขอโทษนะ อ้าว ทำแล้วเหรอ
ถ้าวางของ
อันนี้ของเรานะ โอเค ก็ ขยายบ้าน ไปเรื่อยๆฮะ ไม่ต้องย้ายก็ได้อยู่นี่ไปเลย <coughs> เราเคยทำ ทำเหมืองตรงนี้ได้
ไม่ไม่ไม่ย่างอ่ะไม่ย่างเนื้อหมู
<coughs> ย่างดู <coughs> เป็นไง <coughs> ตรงนี้เป็นเหมืองเหรอ อืม แล้วก็เป็นห้องต่างๆด้วย อ่า เนื้อ โอเค
เฮ้ย
สองบล็อกก็พอมั้ง
มีเมืองด้วย
ทำแบงค์สามเนี่ย สองก็พอ สามเลยเหรอ ไหวเหรอ รู้ว่าเหมืองไง อันนี้ปรับเปลี่ยนอะไรเนี่ย มันไม่เห็นซอมบี้อะไรเลย จะบอกนะปรับมันปลอดภัยอ่ะ อันนี้เพื่อนผมเปิด เอ้ยผมผมเปิด เพื่อนผมไอ้นี่ฮะเปิดเซิร์ฟผมไม่ได้เปิด ทำอาชีพเป็นอะไรไม่รู้ เปิดไม่ได้ อืมอืม เดี๋ยวได้เปิดเกม เอ้ย อันนี้ผมไม่ได้เปิดเกมโหมดนะ ทำให้ อ่า ตายของไม่ตรงฮะ แป๊บนึงแป๊บนึง เอ่อ อย่างนี้ป่าวะ ไม่รู้ว่าไม่แน่ใจเดี๋ยวค่อยทีหลังกัน
อาร์ตทำอะไร
ค่อยทดสอบทีหลัง ไม่ต้องทำเป็นไม้ก็ได้ เอ่อ ตรงนี้ อันนี้วางดินดีกว่า นี่ แฮ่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  เอาวางไว้ทำไมเนี่ย เอาทำไมเนี่ย
เฮ้ย
อ๋อ
จะทำไมทำไมอาร์ตนั่งต่อยต่อยทางนั้นได้อะ
อะไรไม่เห็น จะเอาไอ้นี่เหรอ อะไรวะ เรียกว่าอะไรวะ จำไม่รู้เลยเรียกไม่ถูกอะ เออ เนี่ย เออ ถ่านใช่ป่ะวะ เออ ถ่าน ถ่าน ทำ เอ้ย ทำผิด ทำผิด อ๋อ ลืมคาบไม้เลย คาบกิ่งไม้ โอเค แล้วก็วางตามปกติฮะ โอเค ก็ได้ที่ขุดมาแล้ว ทำต่อไป เดี๋ยวตรงนี้จะทำเป็นฟาร์มแล้วกันนะ หรือ หรือ
สวนดอกไม้
หรือ ตรงนี้เป็นไม่เอาอ่ะ ตรงนี้เป็นห้อง ห้อง ห้องนอน ยัง ยังไงกันแน่ ฮึ อันนี้ก็ห้องนอนแล้วกัน ขุด นี่วาง นี่ โอเค กี่นาทีละ กี่นาทีแล้วเหรอ ขอเปิด ขอเวลาแป๊บนึงนะฮะ โอเคก็มาแล้ว ไปดูมานะว่าเมื่อกี้ถ่ายไปกี่นาที จะได้แยกแกะออก โอเค อันนี้ก็ ทุบไป ไม่มีที่ขุดดินอะ เดี๋ยวไปทำที่ขุดดินก่อน ยังไม่เจอรอยวี่แววอะไรตัวอะไรแข่งเลย ยังสัมผัสพลังงานไม่ได้ ฮึ
หาไม้มาก่อนได้ไหม
อีกละ อะไรเหรอ อะไรหรือ ที่ขุดพัง โอ้ย ตรงนี้ขุดไปต้องมี โอ้ย ขุดไปต้องมีแน่นอนเลย
แด
ยังไงอะ ท้องฟ้า ไม่ใช่ท้องฟ้า โลกภายนอก อืม นี่ก็ทำเป็นเตียง โอเค เช้ายัง เช้ายัง เช้ายัง
เช้าแล้ว
เช้าแล้วนี่หว่า อืม มาตัดต้นไม้ คงไม่มี creeper นะ creeper ไม่มี โอ้ ซอมบี้ ซอมบี้กำลังอ้วอ้วนะฮะ โอเค ตัดไม้ <coughs> อ้าว ก็ได้ไม้มา โอ้ย กระตุกกระตุก ตุกเพราะอะไร หมู ขอเนื้อหน่อย thank you เฮ้ย เจออ้อย อ้อย โอเค ตัดไม้ละ ตัดอีก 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 ตัดอีกนิด โอเค แค่นี้น่าจะพอนะ
โอ้โห ดูบ้านดิ
โห บ้านนี้แบบ ไม่รู้พูดยังไง โอ <coughs> เค ก็ทำนี้ เอ่อ จะทำอะไรนะ ประตู โอเค จะไปหาแกะก่อนดีกว่านะ ขอหาแกะก่อน ครับดาบแป๊บนึง นายก็ไปหาดิ ให้เราหาแต่เดียวเนี่ย แกะ จำได้ว่าเคยเจอนะ นี่ได้ดาบละ
ถ้าเพื่อนจะครับได้ไหมอ่ะนั่นไงแก
อืมอืม
แกะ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 
เฮ้ยไก่ ขอเนื้อหน่อย โอ้ยแหลกแหลก
ลงไปแล้ว
อุ้ยไข่
ไก่แอบวางไข่
ทำไม Minecraft มันถึงกินไข่ไม่ได้อยากรู้อะ
ได้ปลา
ได้แค่ปลา ไหนว่าแกะ
แต่ว่ามันมันต้องมันต้องใช้ไม้ก้ม
แกะ
ก้ม น่าแกะตัวหนึ่ง
โอ้นั่นแกะนี่นะ
สองตัว
สองตัวเลย
โอเค
ได้คนเดียว โอ้สาโอ้ยแหลกแหลก
ตามพอดีเลยอะ ไป
โอ้ยวัววัว
วัววัววัวเต็มเลย
โอ้ลงไปเอา ปลาหมึกปลาหมึก
แกะอีกตัวนึงอะ
โอ้เนี่ย <coughs> แกะอีกตัวหนึ่ง จะหนีไปไหน จะหนีไปไหน แห่แห่ได้แกะแล้ว
โอเคอีกหนึ่งอีกตัวเดียว อีกตัวเดียวแอบหนี
อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนเมื่อกี้เห็นมีสามตัวนี่ บอกว่าหนีไปอ่ะ ก็นั่นไงเจอแล้ว โอ้ย โอ้ยแหลกจัด
โอ้แกะมันเก่งอย่าง
โอ้ย แกะนี่หลบ หลบจริง หลบจริง
โอเคได้แล้ว
ตัดไม้ก็ โอ้ต้นไม้ <coughs> ต้นไม้ น่าตัดนะ โอเคกลับบ้าน
โอ้แชมป์ทำไมรู้สึกว่านั่งนานยังรู้สึกไม่หิวเลย
กลับบ้าน ฮึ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  หมู โอเค รู้สึกฆ่าตัดสัตว์ชีวิตบ่อยมาก
ทำไมทำไมเหมือนทำไมหมูนะมันฆ่าเราแค่สามชิ้น
กลับบ้านดีกว่าบ้านอยู่ไหนนั่นไงบ้านโอ้โห ร้านนี้แบบเด่นมาก ทำบันไดตรงนี้ดิอ้าวกองค้าหายไปไหนหมดอะ อยู่นี่อยู่นี่ อ้าว โอเค อุ้ยวางงี้ไม่ได้นะ ประตูก็ต้องวางอย่างนี้ โอเคแล้วก็ตรงนี้ เฮ้ยเดี๋ยว ไม่ได้ไม่ได้ ต้องวางเนี้ยไม่งั้นซอมบี้มันจะติดอยู่ตรงนั้นเวลามันมาดักหน้าประตูเรา อืมแกทำอะไรนะ
ครับเตียงนอน
เออครับเตียงนอน อ๋อผิดผิด
ของใครของเราของเรา
เฮ้ย ต่อยเราอีกแหละ ได้เตียงเดียวเองอะอีกที่เหลือนายไปหานะ
อุ้ย
โอ้
ใครพูด อ๋อวางข้างล่างไอ้แจ๊บวางข้างล่างอ่ะ
นี่ กระจึบ วางอีก โอ้อ้าวตรงนี้ไม่ได้ทำฟาร์ม เออทำทำไปทำทำทำไป ทุบไม่ทุบไม่โทษที sorry นายทำไปก่อนเลยไม่เป็นไรหรอก อ่า ที่ขุดที่ขุดเหล็กก็มี ไม่ใช้อีกเรานี่ โอเค เราจะ กดอ้าวโอเคโอเค ได้แล้วไม่มีน้ำเหรอ ไปหาเหล็กดิ มาทำกระป๋องอะ โอเค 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 วางนี่ได้แล้ว ทำกล่องคราฟด้วย เอ้ย ไม่เอาไม้นี้ ไม่คุ้ม ไม่คุ้ม มันเกี่ยวเอาเนี่ย <laughs> อะไรนะ ตรงนี้กัน แป๊บ โอเค ได้แล้ว ได้ประตูอีกห้องหนึ่ง อันนี้ฟาร์ม ไปหาเหล็กดิ ไม่ไม่มีเหล็กเหรอ หาอยู่ไง เอาตรงนี้ทำไมมันช่องโหว่เนี่ย อืม ปิดสมิ โอ้ย กระตุกจัง กระตุกนิดนึงนะ โอเคไม่มีอะไรเลย เก็บนี้ดีกว่า โอเค ไม่ต้อง ไปถึงไหนเนี่ย หายไปไหนวะ ไปหาอยู่นี่หาตรงไหนเนี่ย อ่า นั้น ก็ หยุดไปแค่นี้ก่อนนะสำหรับ part นี้ก็ เจอกันใหม่ฮะ บ๊ายบาย